สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูทายนะคะ วันนี้พบกับคุณครูทายอีกแล้ว คุณครูอนุตราเหมวิพัฒน์คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่2ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่อง ตัวเราค่ะ วันนี้คุณครูทายมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปรับชมกันเลย
เรื่องราวเกี่ยวกับตัวฉัน อวัยวะ เพลง ยักเอวยักไหล่ ผู้แต่ง อาจารย์เตือนใจ ศรีมารุต เด็กๆมาร้องตามคุณครูทายทีละท่อนนะคะ ยักเอว ยักเอว ยักไหล่ ตาชะม้ายยิ้มไปยิ้มมา ชิกกะบุม ชิกกะบุม ลันลา ชิกกะบุม ชิกกะบุม ลันลา จีบซ้าย จีบขวา ลอยหน้ารำวง ต่อมาเราจะมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ยักเอว ยักเอว ยักไหล่ ตาชะไม้ยิ้มไปยิ้มมา ชิกกะบูม ชิกกะบูม ลันลา ชิกกะบุม ชิกกะบุม ลันลา จีบซ้าย จีบขวา ลอยหน้ารำวง
เมื่อสักครู่นี้เด็กๆก็ได้ลองฝึกร้องไปพร้อมๆกับคุณครูทายแล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ เด็กๆก็จะได้มาฝึกท่าเต้นกับคุณครูนะคะ มีร้องก็ต้องมีเต้น เด็กๆมาดูท่าประกอบเพลงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เขาบอกว่ายักเอวเด็กๆก็ยักเอว ยักเอว ยักเอว ยักไหล่ ง่ายๆนะ ยักเอว ยักเอว ยักไหล่ ตาชะไม้ ยิ้มไปยิ้มมา ชิกกะบูม ชิกกะบูมลันลา ชิกกะบูม ชิกกะบูมลันลา จีบซ้าย จีบขวา ลอยหน้า ลำวง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาร้องพร้อมๆกันแล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยักเอว ยักเอว ยักไหล่ ตาชะไม้ยิ้มไปยิ้มมา ชิกกะบูม ชิกกะบูมลันลา ชิกกะบูม ชิกกะบูมลันลา จีบซ้าย จีบขวา ลอยหน้าลำวง เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ร้องเพลงแล้วก็มีท่าประกอบด้วย เป็นเพลงที่เกี่ยวกับอวัยวะของเราก็คือเอว เขาบอกว่าให้ยักเอว ส่วนไหล่ก็คือยักไหล่ มีตาด้วยแล้วก็มีรอยยิ้ม เกี่ยวกับหน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้เลยที่เกี่ยวกับตัวเรา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะไปเรียนในหน่วยตัวเราถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ
หน่วยการจัดประสบการณ์ที่ 4 ตัวเรา เรื่องอวัยวะของเรา อวัยวะภายนอกนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักอวัยวะที่อยู่ในร่างกายของเรา มาเริ่มกันเลยนะคะ ศีรษะของเรา ผม คิ้ว หู ตา จมูก ปาก คาง คอ แขน มือ ไหล่ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นข้อศอก มาดูนิ้วมือของเราบ้างนะคะ นิ้วมือก็จะประกอบไปด้วย นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วกลางก็คือนิ้วที่ยาวที่สุดของเราเลยนะคะ และอยู่ตรงกลางด้วย นิ้วนาง และนิ้วก้อยค่ะ เด็กๆลองมานับดูนะคะว่านิ้วของเรามีทั้งหมดกี่นิ้ว 1 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 นิ้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอก หน้าอกของเรานั่นเองค่ะ เอว ถัดลงมาก็จะเป็นสะโพกค่ะ มาดูด้านหลังของร่างกายเรานะคะ ก็จะเป็นหลัง และก้นค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็นหัวเข่า ขาของเรา และสุดท้ายก็จะเป็นเท้านะคะ เด็กๆได้รู้จักอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของเราแล้วนะคะ เป็นอวัยวะภายนอก ต่อมานะคะ คุณครูทายจะพาเด็กๆไปดูวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรากันบ้าง มาดูนะว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับเราเลยนะคะ เมื่อเด็กๆอยู่ในที่ที่มีแสงแดดจ้านะคะ เช่นดวงอาทิตย์หรือต้องออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะ วิธีการป้องกันแล้วก็ดูแลดวงตาของเรานะคะ เมื่อได้รับแสงจ้าๆนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะสวมแว่นตาแบบนี้เลย และเมื่อเด็กๆรู้สึกระคายเคืองที่ดวงตานะคะ สิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำเลยก็คือ ใช้มือของเราไปขยี้ดวงตาแรงๆนะคะ ห้ามทำเลยนะ เพราะว่าจะทำให้เยื่อดวงตาของเราอักเสบได้ เมื่อเด็กๆเกิดการระคายเคืองสิ่งแรกที่เด็กๆควรทำก็คือบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อมา ดวงตาของเรานะคะสำคัญมากๆนี่ โทรศัพท์มือถือเด็กๆไม่ควรที่จะเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆสายตาพร่ามัว หรือเด็กๆอาจจะสายตาสั้นตั้งแต่เด็กๆเลย รวมถึงการดูโทรทัศน์ เด็กๆไม่ควรดูโทรทัศน์ในห้องที่ไม่มีแสงสว่าง เพราะว่าอาจจะทำให้เราเพ่งสายตาเป็นเวลานานๆให้เด็กๆสายตาพร่ามัวรวมถึงสายตาสั้นก่อนวัยอันควรด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหูของเรา เด็กๆไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงดังมากๆ รวมถึงการดูโทรทัศน์ เล่นโทรศัพท์ฟังเพลง เด็กๆไม่ควรเปิดเสียงดังจนเกินไปนะคะ ห้ามเลย และ ไม่ควรนำของแข็งมาแหย่ที่หูของเรา เพราะว่าจะทำให้แก้วหูของเรา ได้รับอันตรายด้วย แบบนี้ไม่ควรเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมือของเรา อันนี้เด็กๆทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าการดูแลรักษาความสะอาดของมือเราทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เด็กๆหมั่นล้างมือเป็นประจำทุกครั้งที่เด็กๆหยิบจับสิ่งของนะคะ แค่นี้เองง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นฟันของเรา เด็กๆอยากมีฟันขาวสวยแบบนี้ เด็กๆก็ ควรที่จะแปรงฟันเป็นประจำ ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า หลังรับประทานอาหาร ถ้าเด็กๆไม่สะดวกที่จะแปรงฟันก็สามารถบ้วนปากได้เลยนะคะ และ ก่อนนอนสำคัญมากๆ เราควรแปรงฟันก่อนนอนด้วยค่ะ ต่อมาเท้าของเรา เป็นอวัยวะที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เราใช้เดินไปสถานที่ต่างๆ เราต้องดูแลเขาดีๆนะคะ เมื่อเด็กๆต้องออกจากบ้านเด็กๆก็สวมรองเท้าด้วย เมื่อเด็กๆต้องสวมรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้านักเรียน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสวมถุงเท้าด้วยนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมที่ต้องใช้เท้าของเราอย่างเช่น เตะฟุตบอลแบบนี้เด็กๆก็ควรเลือกรองเท้าให้ถูก แล้วก็เหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆด้วย เพื่อไม่ให้เท้าของเราได้รับบาดเจ็บจากการทำกิจกรรมนะคะ และสุดท้ายร่างกายของเรา เด็กๆลองเดาสิคะว่าเราควรทำความสะอาดแล้วก็ดูแลอย่างไร คุณครูถ่ายเชื่อว่าเด็กๆรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือการอาบน้ำเป็นประจำเช้าเย็นแบบนี้เลย ถูสบู่เพื่อกำจัดแบคทีเรียในร่างกายของเรานะคะ รวมถึงเหงื่อไคลด้วยที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวันนะคะ และอย่าลืมสระผมด้วยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับการดูแลอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูทายเชื่อว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้อย่างแน่นอน ในหน่วยการเรียนรู้ที่4 ตัวเราเรื่องอวัยวะของเราเด็กๆก็รู้จัก แล้วใช่ไหมคะว่ามีอวัยวะอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาที่เด็กๆเรียนรู้ในวันนี้เกี่ยวกับตัวเราเด็กๆได้รู้จักอวัยวะภายนอกของตัวเราแล้ว รวมถึงวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรา สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ ไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สัปดาห์หน้าว่าคุณครูทายจะมีเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูทายขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ คุณครูทายขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย